อะตั้งใจจะมาให้กำลังใจน้องที่กำลังอยู่ในช่วงเตรียมสอบ หรือน้องที่กำลังเรียนบทใหม่กำลังเรียนเรื่องใหม่ พี่จะบอกพวกเราว่ามันมันคือสิ่งที่ทุกคนต้องเจอเออเออไม่ไม่ว่าน้องกำลังจะอยู่ในช่วงเตรียมสอบ หรือน้องกำลังเก็บบทใหม่ เก็บเรื่องใหม่ เรียนเนื้อหาใหม่ มันคือสิ่งที่เราต้องเจอ และถ้าเราผ่านมันไปได้นะ เราสอบติดแน่นอน เราเกรดสี่แน่นอน เราคะแนนท็อปแน่นอน ซึ่งสิ่งที่ทุกคนต้องเจอในช่วงแรกช่วงเริ่มต้นเลยนะ มันจะไม่เห็นผล เออ มันมันจะเรียกว่ากราฟของการสอบติด มันจะเป็นแบบนี้ กราฟมันจะแบบ มันจะไม่เห็นผลนะ เออ มันจะเป็นแบบเนี้ย เนี่ยเนี่ยมันจะเลียดติดดินไปเลย มันจะไม่เห็นผลแบบ โห เดือนหนึ่งก็แล้ว สามเดือนก็แล้ว ห้าเดือนก็แล้ว มันยังมองไม่เห็นเลยว่า เมื่อไหร่กูจะเก่งขึ้น เมื่อไหร่กูจะทำได้ มันจะเป็นแบบนี้ ทุกคนต้องเจอ ทุกคนต้องผ่านไปให้ได้ ช่วงแรกเป็นแบบนี้ทุกคน ช่วงแรกเป็นแบบนี้เลย เพราะว่าอะไรที่มันเป็นสิ่งใหม่ที่เราเพิ่งเคยเรียนอ่ะ ช่วงแรกเรายังไม่มีทางเก่งแบบก้าวกระโดด มันจะไม่เห็นผลเนี่ย ลักษณะครับเนี่ย เฮ้ยพี่หนึ่งเดือนก็แล้ว สามเดือนก็แล้ว ห้าเดือนก็แล้ว เป็นแบบนี้เลย แต่เราต้องไปต่อ เออ แต่เราต้องไปต่อ ซึ่งไม่มีใครบอกได้ พี่ก็บอกไม่ได้ว่า เฮ้ย น้องต้องเจ็ดเดือนหรือเปล่า เฮ้ย น้องต้องแปดเดือนเนาะ ไม่มีใครบอกได้ แต่พี่บอกได้อย่างเดียวคือ ถ้าน้องยังไปต่อ พี่ห้าเดือนแล้ว หกเดือนแล้ว เจ็ดเดือนแล้ว แล้วเดี๋ยวมันจะเป็นจุดที่แบบ ปึ๊บ มันจะเป็นจุดที่คลิกอะ พอน้องเจอจุดที่คลิก เจอวันที่ใช่ เจอจุดที่มันเปลี่ยนชีวิตอะ เราจะแบบแม่งก้าวกระโดดอะ มัน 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 มันจะไม่ใช่อย่างงี้นะ มันจะไม่ใช่ โอ้โห พี่ค่อยๆขึ้น ไม่ ช่วงแรกแม่งแบบนี้เลย ช่วงแรก โอ้โห แม่งไม่เห็นผล หนึ่งเดือน สามเดือน ห้าเดือน เจ็ดเดือน ช่วงแรกเป็นแบบนี้ แต่ตอนที่มันใช่ วันที่มันใช่ วันที่แม่งมันคลิกเป็นของเราอะ เราจะแบบพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือ เราจะมองย้อนกลับมาหาตัวเองไม่เจอแล้ว เพราะว่ามันเก่งขึ้นแบบก้าวกระโดดแล้ว และพี่อยากให้ทุกคนผ่านช่วงนี้ไปให้ได้ ไม่ว่าเราจะอยู่ในช่วงเตรียมสอบเรียนเนื้อหาใหม่เรียนบทใหม่ มันคือสิ่งที่ทุกคนต้องเจอ ช่วงห้าเดือนแรก ช่วงห้าเดือนแรกยังไม่เห็นผล ผ่านไปให้ได้ แล้วหลังจากนั้นเราจะเก่งขึ้นแบบก้าวกระโดด